โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตอนนี้อย่าแปลกใจไปนะครับ ถ้าเป็นของเกาหลี มันเป็นตอนนี้เราเดินมาถึงจุดศูนย์กลางก็ว่าได้นะครับ จะมีจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆนะครับ สวัสดีครับ หนีเมียเที่ยว EP 2 มาแล้ว คือตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ แหล่งช้อปปิ้งของปูซานเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นัมโพดง บรรยากาศน่าเดินมากครับ อากาศก็ดีวันนี้ไม่แดดเลยนะครับ ร้านค้าร้านช้อปปิ้งขายของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่นี่ก็คือถือว่าได้ว่าเป็นที่ช้อปปิ้งของ ปูซานเลยนะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งเลย ร้านขายของเยอะมากครับ ถ้าพูดถึงใครอยากได้รองเท้าแบรนด์เนมที่นี่เป็นแหล่งที่เหมาะเลยนะครับ เพราะร้านรองเท้าเยอะมาก แต่วันนี้ผมจะพาทุกคน ไปดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง และเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยนะครับ ดูที่นี่เขาจัดที่เดิน มันเป็นเหมือนถนนคนเดินนะครับ แต่จัดได้สวยงามมาก ตรงนี้รถวิ่งได้ทางเดียวนะครับ ตามซอกตามซอยก็จะมีร้านอาหารร้านขายของเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ชาครับผม ชาชื่อดัง ปกติมาก็จะมีคน ยืนรอต่อแถวซื้อเลยนะครับ ตอนนี้อย่าแปลกใจไปนะครับ ถ้าเป็นของเกาหลี มันเป็นของเปิดร้านใหม่นะครับ ไม่ใช่เหมือนบ้านเรานะครับ
Okay.
Check.
New Balance นะครับ นี่เป็น Adidas ก็จะเป็นร้านรองเท้าเหมือนกันนะครับ เป็น Lacoste มักบอล Lacoste อ่ะ
โอ้ยลากกอดแขนพวก
เอาทำมีหน่อยราคาจ้ะ Adidas ราคาเป็นแสนเลยนะครับทุกคน เขาเห็นราคาเดินออกเลยไม่ไหวไม่ไหว มันเป็นพูม่า สถานที่ตรงนี้ถือว่าเขาจัดได้สุดยอดมากเลยนะครับ สนุกปะ ยิ้มได้ไหมเนาะ ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดศูนย์กลางก็ว่าได้นะครับ จะมีจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้เขาจะจับภาพเราด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกัน ไป ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นอุโมงค์สวรรค์นะครับเราจะขึ้นไปบนสวรรค์กันนะครับ เห็นเป็นดาวระยิบระยับไหมครับ
เหรียญตัวเลย ใช่ไหม เออมาขาย
เอาน้อง
ดองเลยโย
โอ้ยังว่าไปทั่วเลย เราขึ้นมาชั้นที่1แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนมีอะไร ไปกันครับผม โน่นเราจะขึ้นไปโน่นเลยนะครับ ไป โชคดีหน่อย โชคดีหน่อยมีบันไดเลื่อนนะครับถ้าเดินคงไม่ไหว โอ้อุโมงค์นี้สีสัน มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ โอ้ โอ้ลมลมลม อีกชั้นหนึ่งนะครับ
ซื้อน้ำ
มีข้างทางและข้างทางเรามีที่ออกกำลังกายด้วยนะครับ มีแต่คนแก่เต็มไปหมดเลย โอ้บรรยากาศดีมาก เป็นสถานที่เล็กๆนะครับ ไปเราไปต่อกันดีกว่า ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้
그 창정하고 가공하고 이런 데서.
อ๋อ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว หนึ่งสองสามแซะโอ้โห ที่นี่ก็คือ tower ของปูซานนะครับ ถ้าเผื่อใครมาของคู่รักข้างบนจะมีที่คล้องกุญแจด้วยนะครับ ข้างๆจะมีน้ำตกเป็นสวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะมี ห้องที่แบบว่าเป็นศิลปะที่เขาวาดรูปเหมือนด้วยนะครับ
นี่คือน้ำตกเกียรติสาวน้อยนะครับ
ไม่มาไม่รู้นะครับ บรรยากาศ อากาศ วิวทิวทัศน์ สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้ขึ้นมาถึง นี่ก็ถือได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของปูซานเลยก็ว่าได้นะครับ ข้างล่างจะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง แต่ถ้าเผื่อใครอยากขึ้นมา ข้างบนเพื่อมาถ่ายรูปหรือว่า มาเก็บภาพ 360 องศาเราก็ขึ้นบน หอคอยบน tower ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้บรรยากาศข้างๆเขาจัดสวนได้สุดยอดมากเลยนะครับ ข้างบนตรงนี้เป็นภูเขานะครับ เขาดัดแปลงภูเขาเพื่อทำสิ่งนี้ สวนที่นี่ถือว่าสุดๆมากเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีช่วงก่อนจะร่วง ตรงนี้จะเป็นที่ถ่ายรูปที่สวยงามมากเลยนะครับทุกคน ทัวร์ที่มาจากประเทศเราหรือมาจากประเทศอื่นส่วนมากเขาก็จะมาถ้ามาปูซานมาเมืองที่นี่เขาก็จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ มาขึ้นหอคอยมาคล้องกุญแจกันนะครับ ที่นี่ก็ยังมีแหล่งให้แบบว่าใครอยากใส่ชุดฮัมบกนะครับ ก็จะมีฝั่งทางนู้นนะครับ สามารถเราเปลี่ยนชุดแล้วเรามีกำแพงเหมือนในซีรีส์หนังเกาหลีซีรีส์จีน ทางโบราณนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชุดฮัมบกเราไปถ่ายรูปแถวนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับ ไม่ได้ขึ้นตรงหอคอยนะครับไม่ได้ขึ้น เราขึ้นไปดูบรรยากาศวิวตรงนี้ กันว่าวิวจะเป็นยังไง
เตาไง เตาไง
มีเต่างอยแล้วครับน้องบอกเต่างอย <laughs>
มากำแบบนี้อ่ะ
พอเราเดินขึ้นมาแล้วข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น โอ้ปวดคอปวดคอปวดคอ ใครสนใจสามารถขึ้นข้างบนไปได้นะครับถ้าเผื่อมีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่ จะสามารถมองเห็นวิว360องศาของเมืองปูซานเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อให้ แถวนี้ก็จะเป็นแหล่งให้เราเซลฟี่ถ่ายรูปนะครับ นี่ก็คือวิวที่เราขึ้นมาบนตรงนี้นะครับ จะมองเห็นข้างล่างประมาณนี้นะครับ โอ้ ห้างลอตเต้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นห้างใหญ่เลยนะครับ โอ้ภาพกลับหัว <laughs>